สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เช้าวันที่ 3 ธันวาคม 2563 นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับมา เลือกซื้ออะโวคาโดนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่ ขายนะครับ น่าจะใหญ่ที่สุดนะครับในจังหวัดเลยนะครับ เป็น อยู่ที่ริมทางนะครับ ถนน ขาออกจากจังหวัดเลยนะครับ อยู่แถวๆใกล้กับสนามบินนะครับ ตรงข้ามกับ ห้างเทสโก้โลตัสนะครับ ก็ จะมี การ ขายอะโวคาโดนะครับ แล้วก็ของฝากนะครับ ริมทางนะครับ ตอนนี้ก็ซิ่งมอไซค์นะครับ มาเพื่อที่จะมา ซื้ออะโวคาโดกันนะครับ นี่ร้อย
แมน
มันรวยไงเต๋
เนี่ยนี่ VIP เขาฮะ
อันนี้ก็สุกแล้วป่ะ
เนี่ยสุกนะไฟนี้ไฟนี่ดิ อันนี้คิดเท่าทุนก่อนได้น้อยสุกมานะปกติมันจะไปขาย90เราแต่คิดน้ำท่อทุนจะซื้อนี่นะ รอบนี้ก็รอบหน้าก็มาหากันเอาแล้วนี่นะ
อืม
เอาบ่
แกโลแล้วนั่นนะ3 โล
จ้า
4-5 โล เอาลองมึงด้วยนี่มันเท่าไหร่เนี่ยนะ
เอาหมดนี่เหรอ เอาให้ตัดสินใจนะ
<laughs>
ว่าแม่ค้าบังคับนะ
ลองดู
ที่จริงนะเอาไว้เขาก็ได้ขายนั่นอยู่หรอกแต่ขาประจำก็ให้ได้อยู่ใช่ไหม
เออ
เยอะดี
เอามันหมดแหละไหนๆก็ในนั่นแล้ว ชึบ 4 โล
ตัวนี้4ตัวนี้3วะ
นี่ 3
จ้า เป็นเท่าไหร่เป็น7 โลเนาะ
7
แต่ว่ารถไม่ได้ใช้หรอก
เสาวรสบ่ค่อย มันบ่ค่อยมีคนสั่งครับ ครับนอกจากที่จะมีทั้งอะโวคาโดนะครับ มีกระชายดำนะครับ มีน้ำผึ้งนะครับ มี เสาวรสนะครับ เป็นลูกสดนะครับห่อไว้เป็นถุงๆนะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ประเภทพวกสมุนไพรนะครับ ก็ไว้คอยให้ทุกท่านนะครับ ซื้อไปฝากญาติพี่น้องนะครับ หลังจากที่มาเที่ยวจังหวัดเลยกันแล้ว ยังไม่ได้มีของฝากก็เชิญแวะแล้วกันนะครับ เลยสนามบินมานิดนึงนะครับ ขาออกจากเมืองเลย ก็ แวะช้อปปิ้งนะครับ ก่อนกลับบ้านได้นะครับผม เปิดตั้งแต่จากโมงครับนี่นะ
เปิดประมาณ6 โมงอะค่ะ รีบมารอใส่บาตร
6 โมงแล้ววันนี้เก็บจากโมงครับ
6:30
อ๋อ
ถ้ามืดแล้วก็6 โมงประมาณ6 โมง
ตอนบ่มีไฟเนาะ
ก็ร้านแม่น้องไข่อะค่ะ
โอเคครับผมครับโอเคขอบคุณครับ
ทอน 440จ้ะ
ครับหลังจากที่กลับมาถึงบ้านนะครับ ก็ เรามาลองดูนะครับว่าที่เราซื้อมานั้นนะครับ เป็นอะโวคาโดที่ สุกสวยงามนะครับ ขนาดไหนนะครับ ข้อสังเกตนะครับในการเลือกซื้อ อะโวคาโดนะครับ ที่จะได้ผลที่สมบูรณ์แล้วก็เนื้อสวยนะครับ ก็ต้องมีให้มี จุกนะครับ หรือขั้วของอะโวคาโดนะครับ จะต้องติดอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันหลุด ก็จะเห็นดังภาพนะครับ ก็จะเป็นมีเชื้อราเข้าไปข้างในนะครับ จะทำให้อะโวคาโด เน่านะครับ เน่าก่อนที่จะได้กินนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการเลือกก็คือว่าพยายามเอาลูกที่ มีขั้วติดอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ที่ขั้วหลุดก็จะเป็น ขึ้นราดำๆนะครับ แล้วก็ มันก็จะกินเข้าไปในเนื้อของอะโวคาโดจะทำให้ เราได้กินแค่ประมาณแค่ครึ่งเดียวหรือไม่ก็ เสียหมดเลยนะครับ แล้วก็ ลอง ดูนะครับ ครับคราวนี้เราก็ มาลองดูนะครับ มาลองดูเนื้อในสักลูกนึงนะครับ เราเลือกมา ที่ยังติดขั้วอยู่ อยากจะพิสูจน์ว่าข้างในนะครับ จะสวยงามดังที่ เราคิดไว้หรือเปล่านะครับสำหรับที่ยังไม่มีไอ้ขั้วที่ยังติดอยู่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม เนื้อสวยจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ